สวัสดีค่ะ สวัสดีจากรัฐเอ่อจากเมืองซูนี่ รัฐนิวเม็กซิโกนะประเทศอเมริกานะ วันนี้ก็วันหยุดติดกันหลายๆวันคุณลุงเขาก็ว่างเขาก็จะพาไปเที่ยวนะคะ ก็เป็นเทศกาลของ Thanksgiving คนก็จะเที่ยวก็จะจับจ่ายอะไรกันเยอะ อากาศดีค่ะ แดดออกแต่หนาวหนาว เรามาถึงเมือง ถึงเรมา เรมาแถวนี้ก็จะมีไอ้ตัวเล็กๆชื่อ Prairie Dog Prairie Dog ชอบขุดรูอยู่แถวข้างทาง วันนี้สงสัย Prairie Dog หนาวไม่ออกมา มาแวะที่เมืองแกรนนะคะ แกรน รัฐนิวเม็กซิโก ก่อนที่จะไปถึงอาบูคากีเราก็จะผ่านเมืองแกรน เออทุกทีป้านายก็ไม่เคยผ่านเลย ไม่เคยแวะ ผ่านไปเฉยๆ บังเอิญแล้วเราก็มาเห็น ตรงนี้เขาเรียกเป็นเอ่อ เป็นอนุสาวรีย์ เป็นอนุสาวรีย์ของทหารผ่านศึกนะคะ อ๋อ นี่เขาไป เวียดนาม Veteran Memorial อันนี้เป็น เอ่อ เป็นอนุสรณ์สถานที่รำลึกถึงทหารผ่านศึกที่ไปรบที่เวียดนาม เมื่อวัน ทหารผ่านศึกที่แล้วมาเขาก็จะมีพิธีเห็นไหมมีธง มีธงมาติดของแต่ละเผ่า นี่ก็เหมือนกัน โอ้อันนี้ เวียดนาม All go some some go for you are not forgetting เขาก็จะระลึกถึงตลอดนะคะ อันนี้ระหว่างปีหนึ่งเก้าห้าเก้าถึงหนึ่งเก้าเจ็ดห้าก็สมัยที่เวียดนามรบกันนะนะ ที่ใกล้ๆบ้านเรา แล้วจะทำอนุสรณ์สถานไว้ให้ ก็จะมี นี่ก็เป็นที่ระลึก เอ้ามีรถไฟผ่าน มีรถไฟมาพอดี เห็นไหม ขนสินค้ามายาวเลยอ่ะ โอ้ ทหารผ่านศึกก็จะหนวกหูไหมเนี่ย <laughs> อยู่ใกล้รถไฟ อ๋อ นี่ก็เป็น อาวุธ ที่เอามาโชว์ ซึ่งอาจจะปลดประจำการแล้วไม่ได้ใช้นะคะก็เอามาโชว์ไว้เป็นที่ระลึก เขาก็ทำเป็นสวนสาธารณะนะ สำหรับ คนมาดู โหนี่จรวดเนี่ย ใช้ยิงกัน เดี๋ยวนี้ใช้เขาใช้โดรนแล้วเนาะเขาไม่ได้ใช้จรวดแบบนี้ เดี๋ยวนี้ทันสมัยใช้โดรน นี่ก็มาทำ ที่ระลึกถึง ก็จะมีที่ระลึกไว้ ขอบคุณขอบคุณทหารผ่านศึกทุกท่านที่ ช่วย ช่วยป้องกันประเทศชาติ ก็สมัยเวียดนามนี่ทหารของอเมริกันก็ ไปช่วยรบ ว้าวรถไฟมาดูสิ เสียงดังเชียว นี่ก็เป็นรถถังเก่า สมัยก่อนก็ ทหารอเมริกันเขาจะเป็นฝ่ายสัมพันธมิตรนะคะประเทศไหนที่รบกันเนี่ยเขาก็จะไปช่วย เพราะฉะนั้นทหารอเมริกันก็จะไป รบที่เวียดนามเวียดนามเหนือเวียดนามใต้นะ แล้วบางส่วนก็มาพักอยู่ที่ประเทศไทยกัน อันนี้ก็เป็นที่ระลึก ก็มีเป็นเมืองเก่าแก่ของ เมืองแกรนด์นะคะ แกรนด์รัฐนิวเม็กซิโก อันนี้คือถนนรูทหกสิบหกนะคะ ถนนสายรูทหกสิบหกสิ ยาวไปทั่วเลยวันนั้นที่ป้านายไปเที่ยว โอคลาโฮมาก็มีรูทหกสิบหกผ่าน ผ่านจาก ทางด้านเหนือลงมาใต้ลงไป ตะวันออกตะวันตก